บทที่ 18 งามดังดอกท้อ นักศึกษานั้นหน้าแปรเปลี่ยนไป ยกมือตบอกกล่าวว่าหน้าแตกตื่นเล่งเฮียท่านลำพังคนเดียวสู้พวกมันได้หรือปึงเม้งยิ้มอย่างทะนงกล่าวว่าพวกมันนับเป็นอย่างไรได้ต้องให้มาอีก100-200คนข้าพเจ้าก็ไม่เห็นอยู่ในสายตาอ๋อเล่งเฮียมีอานุภาพนักพวกมันสำนึกตัวว่าสู้ไม่ได้จึงลอบถอนตัวไปนั่นก็ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าคาดว่าที่สำนึกตัวว่าสู้ไม่ได้สมควรเป็นปังจู้พวกมัน ปึงเฮียเห็นป้ายยกบนกำแพงฝั่งตรงข้ามอันนั้นหรือไม่นักศึกษานั้นมองตามปลายนิ้วปึงเม็งเห็นป้ายยกอันนั้นและเห็นข้อความประโยคนั้นจึงกล่าวหลบลี้หรือกระดูกขาวยิ่งยงนิรันดร เล่งเฮียนั้นหมายความว่าอย่างไรข้อความนั้นเป็นสหายข้าพเจ้าทิ้งไว้ป้ายหลบลี้คงเป็นป้ายประกาศสิทธิ์ของประมุขพรรคแผ่ไม้ประมุขพรรคแผ่ไม้ไม่ยอมประมือกับข้าพเจ้าจึงออกป้ายระดมคนในพรรคกลับไปนักศึกษานั้นผงกศีรษะเห็นพ้องถามอีกว่าเล่งเฮียคำกระดูกขาวหมายความอย่างไรนั่นเป็นสหายของข้าพเจ้ามันเรียกว่าเทพบุตรกระดูกขาวตั้งชื่อเป็นกระดูกขาวไม่ใช่ชื่อชาวยุทธจักรส่วนใหญ่มีฉายามักใช้ฉายาโดยไม่ใช้ชื่อแท้นักศึกษานั้นกรอกตาตลบหนึ่งจึงกล่าวอย่างได้คิดข้าพเจ้าเข้าใจแล้วเพียงแต่คำกระดูกขาวน่ากลัวยิ่งเรียกว่าเทพบุตรกระดูกขาวออกจะไม่สุภาพไปปึงเม้งกล่าวว่าในยุทธจักรมีฉายาไม่สุภาพมากหลายฉายาที่ตั้งขึ้นต้องการให้บังเกิดความรู้สึกเย็นเยือกปัญหาสุขภาพหรือไม่ไม่คำนึงถึงแล้วนักศึกษานั้นหัวเราะดังกังวานกล่าวว่าได้สนทนากับท่านครั้งหนึ่งประเสริฐกว่าท่องตำรา10 ปีเล่งเฮียท่านคิดไปที่ใดปึงเม้งขบคิดแล้วกล่าวข้าพเจ้าก็ไม่ทราบคิดไปยังที่ใดเพียงกำลังสอหาคนผู้หนึ่ง ผู้ใดหรือบอกไปท่านก็ไม่รู้จักคนผู้นี้ก็มีฝีมือสูงเยี่ยมยิ่งอย่างนั้นลองบอกทิศทางไปมาฟังดู คาดว่าอยู่ละแวกตะวันตกของซอฮงสัวนักศึกษานั้นกล่าวว่าละแวกนี้เป็นมาตุภูมิถิ่นเกิดของผู้น้องที่ออกมาครั้งนี้จุดประสงค์เพื่อท่องเที่ยวผู้น้องขอเป็นคนนำทางให้กับเล้งเฮียเป็นอย่างไรปึงเม้งแม้มีนิสัยเดียวดายไม่ชมชอบคบหากับผู้คนแต่นักศึกษาผู้นี้ไม่เพียงอ่อนโยนน่าสนิทสนมมีนำซ้ำมีประกายราศีครอบงำคนเมื่อได้อยู่ร่วมบันดาลให้ผู้คนปลอดโปร่งใจ ดังนั้นพงกศีรษะกล่าวว่าปึงเฮียไม่กลัวเกิดการต่อสู้หรือผู้ร่วมทางกับเล่งเฮียยังกลัวอันใดฮ่าทั้งสองดื่มสุราสนทนาอย่างถูกคอโดยไม่รู้สึกตัวล่วงเลยยามเที่ยงแล้วนักศึกษานั้นพลันกล่าวว่าเล่งเฮียนอกประตูเมืองทิศใต้แถบเชิงเขาซ้อหงสัวมีลานดอกท้อแห่งหนึ่งขึ้นชื่อลือเลื่องท่านคิดไปท่องเที่ยวสักคราหรือไม่ ปึงเม้งครุ่นคิดขึ้นจะอย่างไรเราไม่ลวงรู้ที่อยู่ของลิวสาเนียจุดประสงค์ของนางคิดล่อลวงเราไปช่วยคนก่อนที่เราจะรุดไปนางย่อมไม่ลงมือต่อเง็กเสียงบุญสองพ่อลูกดังนั้นยิ้มพลางกล่าวว่าตกลงไปยังลานดอกท้อนักศึกษานั้นชิงชำระค่าสุราอาหารออกจากร้านอาหารขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงปึงเม้งพลันฉุกใจคิดเลี้ยวหน้าไปถามว่าปึงเฮียเด็กรับใช้ของท่านเรา นักศึกษานั้นกล่าวว่ามันย่อมสืบสอบไปเองปึงเม้งไม่ถามไกลอีกตวัดแส้มาควบขับสู่ประตูเมืองทิศใต้พอออกจากประตูเมืองทิศใต้เห็นสองฟากฝั่งแม่น้ำบูจุ้ย เป็นขุนเขาสลับซับซ้อนอาทิตย์เจิดจ้าแจ่มใสกลิ่นหอมจรุงของธรรมชาติพุ่งมาปะทะหน้านักศึกษานั้นชี้แส้มาไปกล่าวว่าเล่งเฮียเห็นหรือไม่ท่ามกลางต้นสนต้นแปะเบื้องหน้าแทรกแซมดอกท้อเป็นจุดๆพอเร่งรุดเข้าใกล้จะเห็นดอกท้อบานเบ่งทั่วทุกแห่งหนมาทั้งสองควบตะเบิงดุจสายลม ประมาณ10 กว่าลี้ต้นท้อค่อยๆหนาตาขึ้นพออ้อมไหล่เขาแห่งหนึ่งเห็นเป็นที่ราบลุ่มกว้างไพศาลล้วนพบปลูกด้วยต้นท้อมีน้ำซ้ำดอกออกแดงสะพรั่งมองแต่ไกลคล้ายทะเลโลหิตแถบหนึ่งปึงเม้งแม้ไม่มีจุดประสงค์คิดท่องเที่ยวยังตะลึงลานต่อความงามของลานดอกท้อร้องชมเชยออกมาทั้งสองพลิกตัวลงจากหลังม้าผูกม้าไว้ใต้ต้นท้อทรุดนั่งกับพื้น สายลมโชยพัดกลีบดอกท้อร่วงหล่นบินเวียนว่อนอยู่กลางอากาศคล้ายผีเสื้อแดงนับร้อยพันตัวโบยบินกลางสายลมปึงเม้งถึงกับลืมความคิดดื้อดึงเอาใจปลอดโปร่งรื่นรมกับทิวทัศน์ธรรมชาตินักศึกษานั้นกล่าวอย่างยิ้มแย้มมีบุปผาไร้สุราไม่เบิกบานพอเพียงเล่งเฮียเห็นด้วยหรือไม่ พวกเราลืมนำสุราอาหารมานักศึกษานั้นยิ้มพลางกล่าวว่าเล่งเหียโปรดดูนั่นเป็นอะไรปึงเม้งเหลียวหน้ามองเห็นส่วนลึกของป่าท้อปรากฏเด็กรับใช้ชุดเขียวนั้นถือกล่องอาหารเดินออกมาต้องโร่หาหากล่าวว่าปึงเหียเป็นคนตั้งใจจริงๆที่แท้สั่งเด็กรับใช้ท่านจะเตรียมไว้แล้วผู้น้องชมชอบท่องชมทิวทัศน์ฝากรักกับธรรมชาติพวกเราไปดื่มสุราที่ส่วนลึกของป่าทอเถอะพลางฉุดดึงปึงเม้งด้านหน้าเข้าหาเด็กรับใช้ชุดเขียวนักศึกษานั้นสอบพบพื้นที่ว่างที่หญ้าเขียวขจีดุจถมแถบหนึ่งรอบกายล้วนเป็นต้นท้อกิ่งท้องอกเงยเฉียงเคียงดอกท้อรุ่มเรือนดังหลังคาสั่งเด็กรับใช้จัดสุราอาหารนั่งหันหน้าเข้าหากันทั้งสองดื่มพลางสนทนาพลางนักศึกษานั้นท้าวอดีตสนทนาปัจจุบันภูมิรอบรู้กว้างขวางยิ่งปึงเม้งก็บอกเล่าเรื่องราวในยุทธจักรให้ทราบนักศึกษานั้นรับฟังจนกระตือรือร้นคึกคักบังเกิดความรู้สึกรู้จักสายเกินไปนักศึกษานั้นพลันกล่าวว่าเล่งเหียมีบุคลิกเลิศล้ำทั้งร่ำเรียนยอดวิชาผู้น้องปราศจากความสามารถใดไม่ทราบเล่งเหียยินยอมคบหาข้าพเจ้าเป็นสหายหรือไม่พบผ่านโดยบังเอิญควักดวงใจคบหาความจริงเป็นเรื่องธรรมดาพวกเราท่องเที่ยวด้วยกันไม่ใช่สหายเป็นอะไรหรือคบหาเพียงผิวเผินจากกันก็ลืมเลือนข้าพเจ้าคิดสาบานเป็นพี่น้องกับเล่งเหียเพียงแต่ข้าพเจ้าเป็นนักศึกษาอ่อนแอเกรงว่าไม่อาจเอื้อมด้วยนิสัยยโสเย็นชาของปึงเม้งได้เลยแยแสสนใจนักศึกษาอ่อนแอผู้หนึ่งไม่ทราบเป็นทิวทัศน์ความงามประเทืองอารมณ์หรือว่าบุคลิกภาพของนักศึกษาเป็นผลสะท้อนต่อนิสัยใจคอหรือกลับแปลเปลี่ยนท่าทียิ้มพลางกล่าวว่าผู้คนทั่วล่าล้วนเป็นพี่น้องเพียงแต่ข้าพเจ้าร่นเลโดยไร้หลักแหล่งหลังจากเสร็จเรื่องที่นี้ ยังต้องกลับบ้านเกิดไปศึกษาเรื่องหนึ่งนับแต่นี้ถือกระบี่เล่มเดียวท่องสุดขอบฟ้าไม่อาจอยู่ร่วมกับปึงเหียเป็นเนืองนิดนักศึกษานั้นปรบมือกล่าวว่าคำผู้คนทั่วล่าล้วนเป็นพี่น้องประเสริฐภายหน้าข้าพเจ้าจะท่องเที่ยวตามที่ต่างๆพวกเรายังมีเวลาพบกันอีกมากนักข้าพเจ้าปีนี้อายุ18เล่งเหียคงโตกว่าข้าพเจ้ากระมังข้าพเจ้า22ปีแล้วนักศึกษานั้นกระโดดปราดขึ้นกล่าวว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าเรียกท่านเป็นท่านพี่ ก็แล้วกันคำว่าท่านพี่เปล่งจากปากใบหน้าพลันแดงวูบเปรียบกับดอกท้อยังผุดผาดกว่าอีกปึงเม้งเห็นมันแฝงความไร้เดียงสาต้องกล่าวว่าชาวบุริมถือสัจจะข้าพเจ้าจะเรียกท่านเป็นน้องเถอะลมหอบหนึ่งโชยผ่าน พัดกลีบท้อร่วงลงมาไม่น้อยนักศึกษานั้นฉกฉวยโอกาสยืดกายขึ้น รับกลีบท้อหลายใบค่อยเหลียวหน้ามาชูจอกล่าวว่าสาบานเป็นพี่น้องเป็นเรื่องบรรเจิดแต่โบราณกาลข้าพเจ้าปิติยินดียิ่งมาพวกเราดื่มจอกหนึ่ง ทั้งสองเพิ่งยกจอกแตะมุมปากในป่าท้อพลันบังเกิดเสียงแค่นหัวโรดังว่าพวกเจ้ามีอารมณ์บรรเจิดนักฉะไหนไม่เชิญเราผู้เป็นเจ้าของสถานที่นี้ด้วย ปึงเม้งแค่นหัวโรกระทั่งศีรษะก็ไม่เหลียวกลับขยับจอกสุราเล็กน้อยสุราในจอกกลับกลายเป็นดาวเย็นหลายสิบจุดสาดพุ่งไปยังต้นเสียงรอจนฝนสุราสาดพุ่งออกปึงเม้งค่อยยืดกายขึ้นช้าๆยืนมือไพล่หลังด้วยท่วงท่าปลอดโปร่งเช่นเคยยามนี้บนใบหน้านักศึกษาปรากฏรอยยิ้มขึ้นวูบเด็กก็รับใช้ชุดเขียวก็หลิวตาให้กับนักศึกษาคล้ายกับทราบว่าคนส่งเสียงเป็นใครแต่ท่าทีเหล่านี้ปึงเม้งหาแลเห็นไม่เรื่องประหลาดพันบังเกิดต้นเสียงหามีเงาร่างผู้คนไม่ดาวเงินหลายสิบจุดที่ซัดพุ่งออกกลับกระแทกกลีบดอกท้อหลายสิบใบร่วงหล่นลงกลีบปุพาปลิวเวียนว่อนไปทั่วปึงเม้งปราศจากท่าทีตื่นตระหนกใดๆนักศึกษานั้นกลับร้องโพล่งว่าเวลาแท้ไฉนได้ยินเสียงไม่เห็นคน ปึงเม้งยิ้มอย่างชาเย็นกล่าวว่ามีคนสำแดงวิชาตัวเบาเล่นลวดลายต่อหน้าพวกเรา ท่านพี่ท่านทราบหรือไม่ว่าเป็นผู้ใดท่านลืมป้ายหยกที่ฝังตรงข้ามร้านสุราแล้วเป็นป้ายหยกที่สลักคำหลบลี้อันนั้นลึก นักศึกษานั้นยิ้มออกมาวูบหนึ่งกล่าวว่าเป็นคนผู้นี้จริงๆหรือ ข้าพเจ้าคาดว่าใช่นั่นเป็นเพราะเหตุใดในความคาดคิดของพระเจ้าผู้ที่แขวนป้ายหลบลี้มีเจตนาดีต่อท่าน ปึงเม้งพลันเหลียวหน้ามากล่าวว่าท่านทราบแต่อย่างไรว่าคนผู้นั้นมีเจตนามันไม่ให้ผู้อื่นต่อยตีกับท่านไม่สมควรบอกว่าพระกระบวนท่าไม่ใช่เป็นเจตนาดีหรอกหรือปึงเม้งแหงนหน้าหัวโรดังๆสั่นสะเทือนจนกิ่งท้อไหวสถานกลีบบุปผาร่วงพลิ้วลงมา กล่าวเสียงเย็นชาน้องพี่พวกท่านเป็นนักศึกษาไม่เข้าใจเล่ห์อุบายในยุทธจักรแต่คงเคยได้ยินคำคำนวณศัตรูแล้วค่อยเคลื่อนไหวกลับมานักศึกษานั้นขบคิดแล้วกล่าวท่านพี่หมายความว่านั่นเป็นแผนอุบายหรือนั่นไม่แน่นะแต่หากบอกว่าคนเมื่อครูไม่ใช่มันเป็นผู้ใดนักศึกษานั้นอ้าปากคล้ายคิดกล่าวก็ได้แต่แล้วหุบปากกล้ำกลืนไว้ปึงเม้งยิ้มอย่างทนงกล่าวว่า น้องพี่อย่าได้สนใจมันเป็นใครพวกเราดื่มสุราเถอะ นักศึกษานั้นยิ้มออกมาทรุดนั่งยังตำแหน่งเดิม ทั้งสองดื่มสุราอีกหลายจอกนักศึกษานั้นคล้ายไม่อาจทนทานฤทธิ์สุราสองข้างแก้มแดงซ่านมันความจริงงามคมคายยิ่งภายใต้สีแดงซ่านขับเน้นยิ่งงามสะพรั่งกว่าดอกท้ออีก ลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่านกลีบท้อหลายใบพลัดพลิ้วลงบนผ้าโพกศีรษะและต้นแขนมันใบหน้าคนและดอกท้องามสะพรั่งดุจเดียวกัน กระทั่งปึงเม้งที่ยโสเย็นชาก็ชมดูจนใจเต้นระทึกครุ่นคิดขึ้นมันหากเป็นสตรีจึงงามสะครานยิ่งนักศึกษานั้นเห็นปึงเม้งจับจ้องมองมาโดยไม่กระพริบ พลันเอียงอายขึ้นมาเซ็งเป็นเบือนหน้ามองดอกท้อที่พัดปลิว จบบทที่18